องค์การบริหารส่วนตำบลน้ำโมงนะฮะจัดงานสืบสานประเพณีบุญเดือน4นะฮะจัดบุญบั้งไฟขอฝนทำนาพร้อมกับการประกวดผาแดงนางไอ่เป็นปีแรกนะฮะมีชาวบ้านจัดริ้วขบวนมาร่วมงานคับคั่งทีเดียวฮะ ที่บ้านท่าสำราญตำบลน้ำโมงอำเภอท่าบ่อหนองคายนะฮะนายสุเทพนาคเสนนายกอบต.น้ำโมงเนี่ยพร้อมด้วยคณะผู้บริหารสอบต.นะฮะกำนันผู้ใหญ่บ้านประชาชนชาวตำบลน้ำโมงทั้ง12หมู่บ้าน ร่วมจัดงานประเพณีบุญบั้งไฟประจำปี 2557 นะครับโดยมีนายยุทธนาศรีตบุตรนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดหนองคายเป็นประธานเปิดงานซึ่งแต่ละหมู่บ้านนะฮะได้ตกแต่งบั้งไฟและขบวนแห่เข้าประกวดกันอย่างคึกคักทีเดียวผู้ร่วมขบวนล้วนแต่งกายด้วยเสื้อผ้าอาภรณ์แบบย้อนยุคนะฮะแบบไทยอีสานอย่างสวยงามโดยเฉพาะขบวนฟ้อนรำแต่ละหมู่บ้านนะฮะจัดขบวนฟ้อนรำมาประชันกันอย่างเต็มที่บรรยากาศเป็นไปอย่างสนุกสนานทีเดียวท่ามกลางแสงแดดที่ร้อนอบอ้าวจนผู้ปกครองญาติพี่น้องนะฮะ ของนางรำเนี่ยผู้ถือป้ายขบวนต่างๆต้องคอยกางร่มเพื่อบังแดดให้ด้วยนะครับ ทั้งนี้นะฮะงานบุญบั้งไฟเป็นประเพณีนะครับที่ชาวตำบลน้ำโมงจัดขึ้นเป็นประจำในเดือน 6 ของทุกปีเพื่อทำการขอฝนนะครับแก่พระยาแถนนะครับและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวบ้านนับถือเพื่อส่งเสริมความสามัคคีในท้องถิ่นและให้ประชาชนเนี่ยนะครับได้มีส่วนร่วมในการส่งเสริมสืบสานประเพณีท้องถิ่นด้วย ภายในงานนะฮะมีการจัดประกวดตกแต่งบั้งไฟหรือบั้งไฟนะฮะประกวดขบวนแห่ประกวดนางรำนะครับที่สำคัญปีนี้มีการจัดประกวดเท้าผาแดงนางไอ่เป็นครั้งแรกด้วยภายใต้เกณฑ์การให้คะแนนที่ผู้เข้าประกวดนั้นจะต้องมีความสามารถในการตอบคำถามมีความสวยงามทั้งรูปร่างนะฮะหน้าตาความหมายของเครื่องประดับกายนะครับรวมถึงบุคลิกภาพการกล้าแสดงออกนะโดยในปีนี้เท้าผาแดงนางไอ่ที่ชนะใจกรรมการได้รับรางวัลชนะเลิศได้แก่เท้าผาแดงนางไอ่จากหมู่ที่1บ้านดอนลานนะฮะรับถ้วยรางวัลและเงินจากนายสุเทพนาคเสนนายกอบต.ไปครองนะฮะ